บทสาธยายธรรม เรื่อง นิวาปสูตร ตอนที่หนึ่ง กับดักของพราน และเนื้อสามฝูงที่หลงทาง ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก โอปมวรรค เจริญพรสาธุชนผู้ปรารถนาความพ้นไปจากบ่วงแห่งมารทุกท่าน ในวันนี้อาตมาภาพจะขอนำเสนอพระธรรมเทศนาที่เปรียบเสมือนแผนที่เตือนภัยสำหรับนักเดินทางในสังสารวัฏ เป็นพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงใช้อุปมาเรื่องนายพรานกับฝูงเนื้อ เพื่อชี้ให้เห็นถึงกลลวงอันแยบยลของโลก และแนวทางการปฏิบัติที่ผิดพลาดสามรูปแบบ ซึ่งนำไปสู่ความพินาศในที่สุด พระสูตรนี้มีชื่อว่า นิวาปสูตร ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา เรามาทำความเข้าใจชื่อของพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อนี้มาจากคำบาลีคำเดียวคือคำว่านิ วา ปะ ซึ่งแปลว่า เหยื่อล่อ ของสำหรับโปรย หรือหญ้าที่ปลูกไว้สำหรับล่อสัตว์ ดังนั้นเมื่อรวมกับคำว่าสูตร จึงมีความหมายโดยรวมว่า พระสูตรที่ว่าด้วยเหยื่อล่อของนายพราน หัวใจของพระสูตรนี้คือการเปรียบเทียบกามคุณ5ประการว่า เป็นดั่งทุ่งหญ้าอันเป็นเหยื่อล่อที่มารได้ปลูกไว้ เพื่อหลอกล่อให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเข้ามาติดกับด้วยความประมาทมัวเมา และทรงชี้ให้เห็นถึงแนวทางการปฏิบัติที่ผิดพลาด ไม่ว่าจะด้วยการหลงมัวเมาในกามโดยตรง การบำเพ็ญตบะอย่างสุดโต่ง หรือการยึดติดในทิฏฐิความเห็น ล้วนแต่ไม่สามารถนำพาให้พ้นจากอำนาจของมารไปได้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสเล่านิทานอุปมาแก่ภิกษุทั้งหลายว่า นายพรานคนหนึ่งไม่ได้ปลูกหญ้าไว้เพื่อให้ฝูงเนื้อมีชีวิตยืนยาว แต่ปลูกไว้ด้วยเจตนาอันโหดร้ายว่า เมื่อฝูงเนื้อได้เข้ามากินหญ้าอันโอชะนี้แล้ว ก็จะเกิดความมัวเมา ประมาท และตกเป็นเหยื่อของตนได้โดยง่าย จากนั้นพระองค์ได้ทรงจำแนกฝูงเนื้อที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับทุ่งหญ้ามรณะนี้ออกเป็น4กลุ่ม แต่ในวันนี้เราจะกล่าวถึง3กลุ่มแรกที่ประสบชะตากรรมอันน่าเศร้าเสียก่อน ฝูงเนื้อฝูงที่หนึ่ง คือฝูงที่เห็นแก่ปากแก่ท้อง เมื่อเห็นทุ่งหญ้าก็กระโจนเข้าไปกินอย่างลืมตัว เมื่อมัวเมาในรสชาติก็เกิดความประมาท ในที่สุดก็ถูกนายพรานจับไปจนหมดสิ้น ไม่รอดพ้นไปได้เลย หากจะเปรียบให้เห็นภาพก็เหมือนกับคนที่ใช้บัตรเครดิตอย่างขาดสติ รูดซื้อความสุขเฉพาะหน้าอย่างเพลิดเพลิน โดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมา สุดท้ายก็ต้องตกเป็นทาสของหนี้สินที่พอกพูนขึ้นฉันใด เนื้อฝูงนี้ก็ฉันนั้น ฝูงเนื้อฝูงที่สองเป็นฝูงที่ฉลาดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง พวกมันเห็นชะตากรรมของฝูงแรก จึงตัดสินใจหลีกหนีไปอย่างสุดโต่ง คือการไม่กินหญ้าที่เป็นเหยื่อล่อนี้เลย แล้วหนีเข้าไปในป่าลึก แต่ครั้นถึงฤดูแล้ง เมื่ออาหารและน้ำขาดแคลน ร่างกายก็สู้ผอม หมดเรี่ยวแรง สุดท้ายก็ทนความหิวโหยไม่ไหว ต้องซมซานกลับมายังทุ่งหญ้าของนายพรานอีกครั้ง และก็ถูกจับไปจนหมดสิ้นเช่นเดียวกัน การกระทำของเนื้อฝูงนี้เปรียบได้กับการลดความอ้วนด้วยวิธีอดอาหารอย่างหักโหม ซึ่งไม่สามารถทำได้ตลอดไป ในที่สุดเมื่อตบะแตกก็กลับมากินมากกว่าเดิมเสียอีกฉันใด การบำเพ็ญตบะที่ตึงเกินไปก็ฉันนั้น ฝูงเนื้อฝูงที่สามเป็นฝูงที่เจ้าเล่ห์ที่สุด พวกมันเห็นความผิดพลาดของสองฝูงแรก จึงวางแผนอย่างแยบยลว่า เราจะไปอาศัยอยู่ใกล้ๆทุ่งหญ้านั้น แต่จะไม่เข้าไปกิน เมื่อทำเช่นนี้เราก็จะไม่ประมาทและปลอดภัย นายพรานเห็นดังนั้นจึงคิดว่าเนื้อฝูงนี้ช่างฉลาดนัก จึงเปลี่ยนวิธีจากการใช้เหยื่อล่อ มาใช้ตาข่ายล้อมดักจับในบริเวณที่เนื้อฝูงนั้นซ่อนตัวอยู่ ในที่สุด เนื้อฝูงที่สามก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานไปได้ เราได้เห็นความพ่ายแพ้ของเนื้อทั้งสามฝูงแล้ว แต่ยังมีเนื้อฝูงที่สี่ซึ่งเป็นฝูงเดียวที่รอดพ้นไปได้ พวกมันทำอย่างไรจึงหลุดพ้นจากบ่วงของนายพรานผู้ชาญฉลาดนี้ได้ และพระพุทธองค์ทรงถอดรหัสนิทานเรื่องนี้เปรียบเทียบกับนักบวชแต่ละประเภทไว้อย่างไร เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมะกันต่อในนิวาปสูตรตอนที่สองซึ่งเป็นตอนอวสาน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้